อย่างเลยนะ
อืม
ขายของส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าที่ขายดีก็คือเอ่อกล้วยทอดใส่ใบเตยแล้วก็ข้าวเม่าทอดอ่ายิ่งข้าวเม่าเนี่ยเขาบอกว่ามันจะขายได้เฉพาะเดือนกรกฎาคมเท่านั้นเพราะว่า
กล้วยทอดใส่ใบเตย เออ ข้าวเม่าทอด
ครับ
มันจะเป็นช่วงที่กล้วยไข่ที่เอ่อจังหวัดเพชรเอ่อกำแพงเพชรเนี่ย
กำกำแพงเพชรค่ะ
เอ่อตอนนั้นเป็นช่วงที่มันกำลังออก
อ
เขาจะใช้ก
อ๋อ
ืม
ล้วยไข่จากกำแพงเพชรเนี่ยส่งตรงมาเลย
ค่ะ โอ้โฮ ก็คือระบุเลยที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับแล้วก็จะขายแค่ปีละครั้งเท่านั้น
อืม
อ่าก็คือขาย
ปีละครั้งด้วย
ใช่ครับข้าวเม่าทอดเนี่ยเขาบอกขายปีละครั้ง
ใช่ค่ะ
ฮะ
ส่วนขนมอื่นๆนะครับเขาก็บอกว่าก็มีหลายอย่างเหมือนกัน
ค่ะ
อย่างเช่นไข่หงส์ขนมเทียน
อืม ค่ะ
ข้าวต้มมัดเนี่ยเขาก็ขายเหมือนกันนะฮะ
นี่ดูจากภาพนี้น่ะ ท่าทางลูกค้าเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
แล้วเขาก็เปิดเปิดขายหน้าบ้านด้วยไม่มีที่ไม่มีการเช่าที่ที่ไหนด้วย
ค่ะ นี่ นี่คุณข้าวเม่าทอด ข้าวเม่าทอด
ใช่ครับ
ท่าทางจะกรอบนอกนุ่มในนะ
ราคาไม่แพงด้วยนะเขาบอกว่าขายลูกละสิบบาทเท่านั้น
เออ ค่ะโอ้โฮ
เขาบอกวันวันหนึ่งขายได้เอาเป็นร้อยลูกเลย
ร้อยลูกเฉพาะเฉพาะข้าวเม่านะ
รายได้เนี่ย
ไม่รวมอย่างอื่นด้วยนะคะคุณ
ใช่ครับ ส่วนถ้าเกิดรวมอื่นๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ อืมเบ็ดเสร็จ
มันจะทำให้ได้รายได้ของเขาเนี่ยเพิ่มประมาณ สองพัน บาทเลย
สองพัน บาท แล้วขายอยู่หน้าบ้านตัวเองด้วยนะ
ใช่ครับ อ่าไม่มีค่าเช่าที่ไม่มีอะไรสักอย่างเลย
โอ้โฮ
อืม
เออ ก็น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะขึ้นอยู่กับฝีมือ
ขายดีต่างหากเนี่ยนะ
ใช่ครับ
นะเขาเรียกว่าอะไรนะ เสน่ห์ปลายจวักจริง ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็เขาบอกว่าคุณแม่เตรียมเนี่ยก็ขายมานานแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณสามสิบปีแล้ว
โอ้โฮ
ก็เป็นที่รู้จักแล้วก็ที่ชื่นชมของชาวบ้านเนี่ยว่าขนมของแม่เขาเนี่ยอร่อยจริงๆนะฮะใครที่
ค่ะ อา
อืม
สนใจที่จะไปมหาสารคามเนี่ยต้องไปชิมเลย
ต้องไปชิมต้องไปพิสูจน์
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ครม.สัญจรได้แวะไปหรือเปล่า
ฮะ
ถั่วนกขมิ้นเออ
ถั่วนกขมิ้นน่าจะแวะนะตอนนี้
ใช่
ทางท่านนายกก็อยู่ที่นั่นพอดี
คือคนประ คนประจวบคนเพชรบุรีอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนที่ทำของหวานอร่อย
ค่ะ อืมเมืองขนมค่ะขนม
ใช่ครับ
แล้วย้ายถิ่นฐานไปอยู่มหาสารคาม
หวาน
ก็ยังไม่ทิ้ง
ค่ะ
ก็ยังเอาสูตรนี้ไปทำ
อ่า
เออ
อ๋อดีจัง
ก็เป็นการนะ กระจายรายได้ด้วยนะ ถ้าเผื่อใครสนใจค่ะ
เห็นแล้วผมอยากกินนะข้าวต้มมัดงี้เห็นป่ะ
ดิฉัน
เนี่ยขายแต่เช้านะฮะแล้ว
นี่ข้าวเม่า
ข้าวเม่า
ช่วงบ่าย
ทอด
ทอด
ช่วงบ่ายก็หมดแล้วด้วย
คุณ
เออ
เออ
อ่า
เออเออ
ขายแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
ปีหนึ่งมีหนหนึ่งด้วย อะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ข่าวนี้ขอขอบคุณคุณกิริยากากแก้วนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ผู้สื่อข่าวเดลินิวส์จังหวัดมหาสารคามครับ
อะจากของกินแล้วไปต่อกันที่
อืม
ไปที่จังหวัดกระบี่ครับตอนนี้เขาบอกว่ามี
ค่ะ
กลุ่มผู้ ทำประมงเนี่ยเป็นชาวประมงเนี่ย
ค่ะ
จับปลาหางแข็งได้ตอนนี้สร้างรายได้ได้จำนวนมากเลยครับ
หน้าตามันเหมือนปลาทูเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เออ
ปลาหางแข็งเลยครับ
ไปที่จังหวัดกระบี่ครับคุณ เป็นใต้กงเรือนะครับชื่อมาเหลนบุญรอดนะครับผมเขาก็บอกว่าตอนนี้ได้จับ
ค่ะ ค่ะ
ปลาหางแข็งตอนนี้
ค่ะ
ได้ล่าสุดเลยนะครับลงอวนแค่ครั้งเดียวเนี่ยได้ประมาณ สามหมื่น กิโลหรือว่าสามสิบตัน
ครั้งเดียว
โอ้โห
ครั้งเดียวครับ
โอ้โฮ
สาเหตุใหญ่ๆเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าทางทางเกาะสุมาตราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีพายุ
อืม
มีพายุด้วยแล้วก็มีแผ่นดินไหวด้วยเนี่ย
ปลาก็เลยหนี
ทำให้ ทำให้ปลาเนี่ยหนีเข้ามา
ค่ะ
อยู่ในที่ที่อ่าวกระบี่เนี่ยครับผม
ค่ะ
เขาบอกว่า ปลาส่วนใหญ่เนี่ยน้ำหนักก็จะประมาณ สองตัวต่อกิโลกรัมคือตัวละครึ่งกิโลเลยนะปลาตัวใหญ่มาก
โอ้โฮ ใหญ่มากเลยนะ แล้วอวบ
ใช่ครับ
ๆ อ้วน ๆ เลยนะคุณ
สร้างรายได้เนี่ยเขาบอกว่าที่จับแค่ครั้งเดียวเนี่ยแค่ประมาณสามสิบตันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้เงินประมาณเฉียดล้านเลยนะครับประมาณเก้าแสนบาท
โอ้โฮ เรายังทันไหมคุณ ไปออกเรือกันไหม
น่าจะได้นะครับ
<chuckles> ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เอ่อเหมือนเป็นเป็นช่วงเป็นโอกาสทองช่วงนี้พอดีนะฮะ
อ่ะเป็นโอกาสทองพอดีของชาวประมงนะคะ ที่เจอจังหวะที่ปลาเขาหนีมาฝั่งนี้พอดีด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
อีกเหตุผลหนึ่งเขาบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าก่อนหน้านี้ทางกระบี่เองเนี่ยได้มีการปิดอ่าว
ค่ะ
อย่างที่เคยมีข่าวไปว่าปิดอ่าวเพื่อที่จะฟื้นฟูสภาพการท่องเที่ยวอย่างเช่นพวกคนที่จะไปดำน้ำเนี่ยเขาก็ปิดอ่าวปิดอะไรให้ให้ปะการังเนี่ยมันฟื้นฟูก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ ปะการังอ่าค่ะ
อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้อาจจะมีปลาเข้ามาในช่วงนี้ก็ได้แล้วพอเอิญเปิดอ่าวเมื่อวันที่เขาบอกว่าเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมาเนี่ยไม่กี่วันเนี่ย
เออ ค่ะ
ครับ
ทำให้ ชาวประมงเนี่ยจับปลาได้เป็นกอบเป็นกำเลยครับ
อืม แต่เยอะมากเลยนะครั้งเดียว
โอ้โห เหรอ
สามสิบ ตันได้เงินเก้าแสน
ใช่ครับ
บาท
แต่ก็อย่าจับฉันเยอะนะ
เออเดี๋ยว
จับ
ทำไมอ่ะ
ปลาจะสูญพันธุ์ก่อน
ให้พอให้พอสมควรดีกว่านะเดี๋ยวมันจะหมดหมดอ่าวนะ
ไม่ไม่งั้นถ้าจับมาก็ต้องมีการ เขาเรียกอะไรนะ ทำวิธีการแพร่พันธุ์ไปด้วยนะคะ
ใช่ครับจับไปด้วยปล่อยไปด้วย
ผมว่า
ใช่ปล่อยไปด้วย
ผมว่าวิธีการทำประมงแบบนี้
ค่ะ
ไม่ทันเก็บเอาไว้แพร่พันธุ์หรอกคุณ แล้วผมเชื่อว่าถ้าทำเงินได้ขนาดนี้ต่อครั้งเดียวนะ
<chuckles> ค่ะ
อีกวันเตรียมตัวออกเลย
เออ
ใช่ครับ
แต่จะไม่เหลือแล้วนะ
อะนะฮะ
เพราะว่าโอกาสทองมีครั้งเดียวค่ะ
ถูก ครับผมเออ
ค่ะ
ครับข่าวนี้ขอขอบคุณคุณวิชัยมังคลานะครับผู้สื่อข่าวเดลินิวส์จังหวัดกระบี่ครับ
ค่ะ
ครับ ส่วนวันนี้ติดจอรอบโลกเห็นว่าเป็นเรื่องน่ารักน่ารัก
อ่ะ
ใช่ครับไปดู
ค่ะ
ครับ
สัญชาตญาณของหมาและแมว เจ้าแมวตัวนี้เขาแกล้งตายฮะ
เอ้าเหรอ
อืมทำไมอ่ะ
เขาวิ่งไล่กันมาเนี่ยทางหมาหมาตัวนี้ก็งงแบบว่า
คือวิ่งไล่กันมาแล้วอยู่ดีแมวนี่ก็ล้ม
เอ้ย วิ่งไล่กันมาอยู่อยู่ดีก็
นอนนอนนิ่งเลยนะ
นอนเลย
เขานอนนิ่ง
ใช่แบบว่าแกล้งเนียนก่อน
ค่ะ
เออเออ
เออ
จะทำยังไงดี
เอ๊ะ จะเข้ามาดมหรือเปล่าคุณ
เขาก็ตกใจนะเอ้ยเราทำอะไรผิดหรือเปล่า
<laughs> หรือมันช็อกตาย
นะ ใช่
เออ
วิ่งเล่นกันอยู่
ดูเขานิ่งมากเลยครับแกล้งตายอ่ะ
เออ แล้ว
อ่าอ่า
สุดท้าย
ยังไงอ้าว
อ่าอ่าอ่า
ดูว่ารอดแล้วไปดีกว่า
วิ่งต่อ
โอ้โห
ไปดีกว่านี่ เขาอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้ไหม
ฮะ แมวอาจจะเข้าใจผิดนะ
แต่มุ
ว่าหมาเนี่ยเป็นหมี
เออ
อ่า
เขาเคยดูสารคดีบ่อยไง
<chuckles> เพราะตัวโตมาก
บอกว่าถ้าเกิดสมมติจะจะรอดตายจากหมีต้องแกล้งตาย
ค่ะ
ใช่
อืม
ก็เลยใช้วิธีนี้แต่ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จนะ แล้วใช้ได้แค่ครั้งเดียวด้วยนะคุณ
นะ
เขารู้ทันแล้ว
แล้วสุดท้ายสุดท้ายก็วิ่งกันเหมือนเดิมนะ
แต่แปลกนะหมากับแมวเนี่ย
เออ เขาจะไม่ค่อย
มันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเนาะ
มันไม่ถูกกันมา
เขาจะไม่ค่อย
ทั่วโลก
ทั่วโลกเลยนะ
กินเส้นกันใช่แต่ก็มีน้อยนะที่หมาจะอยู่ร่วมกับแมวได้เออ
เลยไหมทั่วโลกเลยนะ แต่ผมก็เห็นข่าวนะบางทีเดลินิวส์ของ
ใช่ครับ
ค่ะ
เราก็มีข่าวประเภทแบบแมวให้นมหมาหมาให้นมแมว
ใช่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็รักกันด้วยนะ
ก็มีบ่อยนะ อันนี้
ใช่
เออ
อาจจะแบบไม่สนิทกันมากันมาตั้งนานหรือเปล่าเพิ่งจะมาเจอ
ค่ะ
เออ
กันก็เลยทะเลาะกัน
เขาอาจจะดูเล่นๆกันนะ
เออ
อ่า
อ่า
นะฮะแต่แมวนี่
ครับ
ก็ก็เป็น
ฉลาดนะเอาตัวรอด
ใช่ค่ะ <laughs> เอาละค่ะ
<laughs> วันนี้ขอบคุณมากครับคุณโน้ตครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องดีๆ มีมาฝากค่ะ
ความอร่อยใหม่จากไวตามิล นมถั่วเหลือง หอมมอลต์ และข้าวบาเล่ ไวตามิลบิ๊กเพิ่มอีก เพิ่มอีก จัดหนักให้ถึง สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร แค่ สิบบาท ไวตามิลบิ๊ก สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร อร่อย อิ่ม คุ้ม ใหม่ไวตามิลสูตรข้าวบาเล่และมอลต์
อพวช หรือองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ มีภารกิจหลักในการสร้างความตระหนักทางวิทยาศาสตร์ที่ให้บริการผู้เข้าชมมากกว่า หนึ่งล้านคนต่อปี กับการเดินทางเพื่อเผยแพร่ความรู้วิทยาศาสตร์ให้กับครูและนักเรียนทั่วประเทศมากกว่า หนึ่งแสน กิโลเมตรต่อปี กับการแข่งขันและกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์นับพันครั้งต่อปี ชาวอพวช ภูมิใจที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืน อพวช องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ
ตื่นเช้าๆ มันได้สัมผัสอะไรดีๆเยอะ สัมผัสกับกลิ่นน้ำหอม กับรสชาติเข้มๆ ของเนสกาแฟเรดครับ ที่เป็นตัวเรา สัมผัสความอิ่มใจ สัมผัสความสุขที่แท้จริง ความสุขที่เราสร้างเอง เนสกาแฟเรดครับ
อ้าว มีนมแล้วนี่
อืมมีแล้วแม่
มีแล้วก็ต้องดูแลด้วยนะ
หนูดูแลดีอยู่แล้ว
ระวังนมหกอ่ะ
ไม่หกหรอกแม่ มีนิดเดียวเอง
นิดเดียวก็ต้องระวัง
ค่ะแม่
แล้วมีตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
มีเมื่อกี้
มีแล้วไม่บอกแม่เลย
ดีครับ คุยกันให้เป็นเรื่องธรรมดาแบบเนี้ย
ถ้าคุณกำหนดได้ ศูนย์บริการรถยนต์แบบไหนที่ใช่ เครื่องมือทันสมัย มั่นใจได้ในคุณภาพสินค้า พร้อมทีมช่างผ่านการอบรมจากผู้เชี่ยวชาญ กับแบรนด์ระดับสากล ให้ทุกความพอใจไม่ใช่แค่ฝัน ด้วยมาตรฐานระดับสากลที่ Thai Plus Thai Plus ผู้เชี่ยวชาญที่คุณวางใจ
ไม่มีใครดูแลตัวเองครึ่งครึ่งกลางๆแบบนี้หรอก คุณเองก็ไม่ควรดูแลช่องปากแบบครึ่งครึ่งกลางๆ เพราะแปรงฟันอย่างเดียวอาจไม่พอ ยังมีไบโอฟิล์มหลงเหลืออยู่ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของปัญหาช่องปาก ใช้ลิสเตอรีนหลังการแปรงฟัน ช่วยจัดการแบคทีเรียที่ก่อตัวเป็นไบโอฟิล์ม ป้องกันปัญหาช่องปาก ลิสเตอรีนช่วยจัดการสาเหตุหลักของปัญหาช่องปาก
ความอร่อยใหม่จากไวตามิล นมถั่วเหลือง หอมมอลต์และข้าวบาเล่ ไวตามิลบิ๊กเพิ่มอีก เพิ่มอีก จัดหนักให้ถึง สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร แค่ สิบบาท ไวตามิลบิ๊ก สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร อร่อย อิ่ม คุ้ม ใหม่ ไวตามิลสูตรข้าวบาเล่และมอลต์
ช่วงสุดท้ายกับคอมเมนต์เศรษฐกิจนะครับเอ่อขออภัยครับในช่วงนี้กับเรื่องดีมีมาฝากนะครับสนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืนครับ
เรื่องดีๆมีมาฝาก สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
คุณผู้ชมครับช่วงนี้เวลาเดินทางนะครับไปศูนย์แสดงสินค้าใหญ่ๆเนี่ยมักจะเห็นว่ามีการจัดงานกันตลอดทั้งปีแต่ว่าเบื้องหลังการจัดงานนะครับก็คือต้องมีบริษัทนะครับผู้จัดงานดังกล่าวนั่นเองบริษัทดังกล่าวในประเทศไทยจริงๆมีจำนวนมากแล้วก็การแข่งขันค่อนข้างสูงมูลค่าเงินลงทุนก็สูงเช่นเดียวกันครับแต่ผลตอบแทนที่ได้ก็ถือว่าน่าสนใจบางงานประสบความสำเร็จบางงานก็อาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่ผู้นำนะครับทางด้านการจัดงานแบบนี้เนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่าหนึ่งในนั้นก็คือบริษัท Kavin Intertrade Co.Ltd ครับปีนี้สิบสี่ปีแล้วนะครับสำหรับการจัดงานอย่างต่อเนื่องและไม่ได้จัดงานเพียงแค่งานเดียวหรือว่าแบบเดียวมีการจัดงานที่หลากหลายครับทั้งงานท่องเที่ยวงานแฟรนไชส์งานจักรยานนะฮะสำหรับคนที่ชื่นชอบการปั่นจักรยานก็มีการจัดงานแบบนี้เช่นเดียวกันงานเรื่องของกาแฟและเบเกอรี่ก็มีการจัดแม้กระทั่งวันวาเลนไทน์ยังสามารถจัดงานวันวาเลนไทน์ได้คุณผู้ชมคิดดูก็แล้วกันไม่ธรรมดาขนาดนี้วันนี้จะมาพูดคุยกันกับกรรมการผู้จัดการบริษัท Kavin Intertrade Co.Ltd นะครับคุณกวินกิติบุญญาอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับคุณกวินครับ
สวัสดีครับคุณเซนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถือเป็นบริษัทที่ไม่ธรรมดาสำหรับการจัดงานแฟร์แบบนี้เพราะมีความหลากหลายมากและประสบความสำเร็จทั้งนั้น
คุณขวัญ ครับ
นะครับในหลายๆปีที่ผ่านมาสิบสี่ปีนี้ท่านนับมูลค่าทั้งหมดนี้โหเราจัดมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็มูลค่าในแต่ละปีนี้สูงมากน้อยแค่ไหนครับ
เอ่อต้องบอกว่าลักษณะของงานแต่ละงานนะครับคุณเซน
ครับ
ค่ะ
มันจะมีความเหมือนและความแตกต่างกันถามว่ามูลค่าเป็นยังไงคือในโชว์แต่ละโชว์เนี่ยเราก็จะมีการประเมินนะครับว่ายอดขายของแต่ละงานเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่
อืม ครับ อืม ตั้งเป้าเอาไว้
ตั้งเป้าไว้
ค่ะ
ครับ
นะครับถ้าเราเราเอาจากวันนั้นถึงมาวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นพันล้านนะครับ
โอ้โห
อืม สิบสี่ ปี
ไม่ใช่ไม่ใช่ยอดขายผมนะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะแต่ว่ามูลค่าการจัดงาน
ยอดขายของผู้แสดง
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับยอดขายของผู้แสดงที่มาร่วมออกบูธในงาน
นี่
ค่ะ
นะครับ
คือกวินอินเตอร์เทรดนี่สนับสนุนให้ไทยมีเม็ดเงินหมุนเวียนกว่าพันล้าน
อืม
เยอะมากครับเพราะว่าในแต่ละงานในแต่ละงานเนี่ยนะครับมูลค่าของการซื้อขายเนี่ยเราก็จะมีการทำ
โอ้โห
projection เอาไว้
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็จะมีการสอบถามจากผู้แสดงที่เข้า
อืม
ค่ะ
มานะครับว่าโอเคตัวเลขของเขาเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ อ่าอ่าอ่า
นะครับออพอเราเอาตัวเลขเหล่านั้นมาซ้ำมารวมๆเราก็จะเห็นละมูลค่าของการซื้อขายเป็นอย่างไร
ครับครับ
ค่ะ
บ้าง
อืม
นะครับอย่างอย่างปีปีที่ผ่านมาหมายถึงต้นปีปีนี้นะครับที่
ครับ
ค่ะ
เรามีการจัดเนี่ยเฉพาะต้นปีเองเนี่ยก็ก็มีมูลค่าเฉพาะต้นปีนะฮะประมาณสักร้อยกว่าล้านละ
อืม
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็กำลังจะมีงานเกิดขึ้นในอีกสิบวันข้างหน้าเราก็ตั้งเป้าว่างานที่จะมีในอีกสิบวันข้างหน้าเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าล้าน
ครับ โอ้โห
โอ้โฮ
เฉพาะปีนี้ปีเดียวก็สามร้อยกว่าล้านละ
ครับ
ค่ะโอ้โฮ
อืม
นะครับ
แสดงว่ามองว่าแนวโน้มการธุรกิจการจัดงานในประเทศไทยนี้ยังคงสดใสต่อเนื่องเลย
ครับ
ค่ะ
คือธุรกิจการแสดงการจัดงานงานแสดงสินค้าเนี่ยนะครับผมผมอยากเรียนทั้งสองท่านแยกออกมา
ค่ะ
ครับ
เป็นสอง สองอย่างนี้ก่อนว่าจะมีอยู่ด้วยกันสองประเภท
ครับ อ่า
ค่ะ
ประเภทหนึ่งเราเรียกว่าเป็นงานเทรด
ครับ
เรียกว่า บี ทู บี คือ business to business
อืม
ค่ะ
แปลว่าคนที่มาออกบูธกับคนที่มาซื้อของไม่ใช่ไปเพื่อบริโภคแต่
ครับ อืม ครับ
อืม
เอาไปใช้ต่อ
ทางธุรกิจอา
เป็นระดับธุรกิจกับธุรกิจ
ถูกต้อง
ค่ะ
ใช่ครับอย่างเช่นสมมุติว่าผมจัดงานกาแฟเบเกอรี่ไอศครีม
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับคนที่มาออกบูธคือคนที่เป็นคนนำเข้า
อืม
สินค้าอุปกรณ์จากต่างประเทศเข้ามา
ครับ
ค่ะ
หรือเป็นบริษัทต่างประเทศมาออกบูธ
อ่า
และคนที่มาชมงานและมาซื้อของคือคนที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟเบเกอรี่ไอศครีม
ผมเนี่ยกำลังจะเปิดร้านกาแฟ
อา
แล้ว
อ่า
มาหาช่องทาง
ก็อยากจะได้ของดี
ถูกก็มางานนี้มาช้อปปิ้ง
ค่ะ
ๆ ครับ
ค่ะ
พอได้เสร็จก็เอาไปไว้ที่ร้าน
อืม
และเพื่อไปขายให้กับผู้บริโภค
ค่อยเอามาทำกาแฟทำไอศครีมทำเบเกอรี่ให้ผู้บริโภคอีกทีหนึ่งอันนี้คือ trade
ถูกต้องอันนี้เลยเรียกว่าบี ทูบี อ่าเป็น
ค่ะ
อ่า
งาน trade
ครับ
ส่วนอันที่สอง
ส่วนงาน consumer เนี่ยนะครับก็คือเราเรียกว่า
ค่ะ
business to consumer
ครับ
ค่ะ
คือคนที่มาออกบูธขายตรงเพื่อบริโภคเลยอย่าง
อืมอืม
อืม
เช่นงานอาหารงาน โอท็อป
อ๋อ
ที่จะได้เจอผู้บริโภค
งานท่องเที่ยว
สินค้าสี่ภาคอะไรอย่าง
โดยตรง ค่ะ
อ่าอ่า
เงี้ยนะแพ็กเกจทัวร์สี่จังหวัดอะไรเงี้ยเออประมาณ
อ่าหรืองานจักรยานอย่างนี้นะอันนี้
ค่ะ
นี้ครับ
เราเรียกว่า direct to consumer
ครับ
ค่ะ
ก็คืองาน บี ทู ซี
โอ้ชัดเจน
ค่ะอืม
ก็จะมีอยู่สอง สองประเภทหลักๆด้วยกันในบ้านเราที่มีการทำกันอยู่
แบบไหนนิยมมากกว่ากันฮะ
balance มันไม่เท่ากัน
อืมอืมอืม
ค่ะ
คือถ้าถามว่า บี ทู บี
อืม
มันก็จะมีอีกตั้งแต่พวกสินค้าทุนพวกเครื่องจักร
ครับ
เพื่อขายกลุ่มโรงงาน
อืม
ครับ
ค่ะ
อันนั้นก็จะไปทางด้านของ machinery
งั้นถามใหม่
อันนั้นก็ ค่ะ
จัดงานแบบไหนทั้ง trade ทั้ง consumer คุ้มค่ากว่ากัน
ครับ ก็ขึ้นอยู่กับความคาดหวัง
อ่า
และก็ potential ของตลาด
ครับ
ค่ะ
คือในการที่จะสร้างโชว์หนึ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับผู้จัดเองก็จะต้องไปทำวิเคราะห์ออกมาว่า
อืมอืม อ๋อ
ความน่าจะเป็นไปได้ของตลาด ศึกษาความเป็นไปได้ก่อน
ครับต้องศึกษาก่อน
ถูกต้องครับว่า
ค่ะ
ครับ
ความน่าจะเป็นไปได้ของตลาดในธุรกิจนี้มีไหม
อืมอืม
จะต้องทำ survey เข้าไปดูเช็คข้อมูล business development ขึ้นมาถ้าเห็นว่ามันคุ้มค่า
ครับ อืม
ก็เริ่มทำ
นี่ไงถึงบอกสงสัยมาก Kavin Intertrade เองไม่ได้ทำงานแฟร์เฉพาะแบบใดแบบหนึ่งเพราะศึกษาอย่างละเอียดนี่เอง
ค่ะ อืม
ครับ
ทำให้รู้ว่าตอนนี้อะไรกำลังเป็นที่น่าสนใจ และควรจะทำเป็นแบบ
ครับ
trade หรือ
ครับ
ค่ะ
consumer
จริงๆ potential ในการทำแต่ละงานมันมีเยอะนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทั้งสองท่าน แต่เพียงแค่ว่ามันถึงเวลาของมันไหม
อืม
อืม
market size มันมีพอไหม
อืม
ค่ะ
นะครับ ถ้า market size มันมีไม่พอ ถ้าจะลงไปทำก่อนก็ได้แต่ก็จะต้องมีความเสี่ยง
ครับ ครับ
อืม
ในเรื่องผลตอบแทน
อืม
ค่ะ
ว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องยอดขายอาจจะมีขาดทุนเกิดขึ้นมาอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่
ครับครับ อืมอืมอืม
ยกตัวอย่างเหมือนกับผมยกตัวอย่างหนังสือพิมพ์
ค่ะ
อ่า
อา
ธุรกิจหนังสือพิมพ์ก็คล้ายๆกัน
ครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ามันมีตลาด
อ่า
ก็ทำ
ครับ
ค่ะ
แต่ก็จะต้องยอมรับว่าอาจจะต้อง suffer ในปี สอง ปีแรกหรือ สาม ปีแรก
อ่า แต่ว่าถ้าทำต่อเนื่องไปหลายๆปีเนี่ย
อืม
มันก็น่าจะมีการเติบโตมากขึ้น
ถูกต้องครับ
ค่ะอย่างของเราเองก็มีทั้งรับจัดงานในประเทศ
เออ ครับ
ครับ
และต่างประเทศเรามีด้วยไหมคะ
ผมต้องขยายความอย่างนี้ครับอย่างที่ผมทำเนี่ยเราจะไม่ใช่เป็นผู้รับจัดงาน
ค่ะ
แต่เราเป็นเจ้าของโชว์
ค่ะ
อืม
อืม
คำว่าเจ้าของโชว์ในที่นี้คือคนจัดงานก็จะมีสองแบบ คือคนที่เป็นเจ้าของโชว์กับคนที่เป็นมือปืน
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับคนที่เป็นมือปืนก็อย่างที่ไปทำให้งานภาครัฐ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะเช่นไปรับจัดงานโอท็อปไปรับจัดงานสี่ภาคไอ้อย่างนั้นเราเรียกว่าเป็นมือปืน
อืม ครับ มือปืน
มือปืนค่ะ
อ่าแต่อย่างของผมเองเนี่ยคือเราเน้นหนักในเรื่องของการที่เราจะเป็นเจ้าของโชว์เอง
อ่า
ค่ะ
นะครับโดยที่เรามีเครื่องหมายการค้าของแต่ละแต่ละโชว์
ครับครับ
มีเครื่องหมายการค้าและงานพวกนี้ก็จะเป็นงานที่เราเรียกว่าจัดประจำปี
ค่ะ
อืม
แต่งานงานที่เป็นมือปืนเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอน
ครับ
อืม ขึ้นอยู่กับนโยบายต่างๆด้วยค่ะ
ขึ้นอยู่กับนโยบายขึ้นอยู่กับเจ้าของเงินว่า
ค่ะ
ครับ
ต้องการอยากจะทำหรือไม่อยากทำ
อาจจะมีกระทรวงนี้มีโปรโมทอันนี้
อา
ถูกต้อง
ก็ทำมาเป็นครั้งหนึ่ง
พอเปลี่ยนเจ้ากระทรวงทีปีหน้าไม่ทำละ
ค่ะ
อาจจะไม่มีละ
อา <chuckles>
แต่ถ้าเกิดงานไหนที่บอกว่าเป็นครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามหรือ
ค่ะ
ครับ
ปีที่เท่าไหร่เอออันเนี้ยเป็นลักษณะ
ครับ อันนี้เป็นงานประจำปี
อืม
ค่ะ
นะครับเราจะเน้นหนักไปทางด้านนั้นมากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นไปในลักษณะมือปืนเนี่ยความเสี่ยงจะมีสูง
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะความต่อเนื่องจะไม่มี
ครับอีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจคุณผู้ชมครับว่าการแข่งขันในการจัดงานแบบนี้ทั้งสองแบบเลยนะมันก็มีมากขึ้นด้วย
ค่ะ
ครับ
อะไรเป็นจุดเด่นครับที่ทำให้ Kavin Intertrade เนี่ยถือว่าเป็นผู้นำทางด้านการจัดงาน และที่สำคัญคือลงทุนแต่ละครั้งเนี่ย
อืม
มันต้องไม่ขาดทุน
ค่ะ
ครับ
อืม
เอาอันที่สองก่อนกันแล้วกันนะครับไอ้ไม่ขาดทุนนี้ไม่มีนะครับมี
ครับ มีเหรอ
คือ คือคือคือ
มีครับ
มีด้วยเหรอ
ยอมรับเลยไหมคะ
มีครับ
ครับ
ค่ะ
คือในการเปิดโชว์ใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะบอกตัวเราเองเลยว่าเตรียมขาดทุนไว้กี่ปี
อ่า เตรียมใจไว้นะ
เออ
อ่ามันต้องทำใจไว้ก่อนเพราะว่าการที่บางทีสร้างโชว์ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับเรามองเห็นแต่ว่าตลาดมันยังไม่ใหญ่แต่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรามองเห็นว่าเราต้องการเข้ามาก่อน
เรากำลังลุยไปก่อน
อ่า
อ่าเราเปิดทางลุยเข้าไป
เลยค่ะ
จัดก่อนได้
ก่อนฉะนั้น
ค่ะ
เปรียบ
อ่า
อืม
ทีนี้ถ้าเราเริ่มทำแล้วปรากฏว่าตลาดยอมรับมันก็จะค่อยๆโตและโอกาสในการคืนทุนมันก็จะกลับตามมา
ครับ อื ม
ค่ะ
อันนั้นคือประเด็นที่สอง
ครับ
ส่วนประเด็นที่หนึ่งบอกบอกว่าอะไรที่คือจุดสำคัญผมว่ามันมีอยู่สองอย่างนะครับคือคือความจริงใจและความตั้งใจในการทำงานและก็คุณธรรม
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
เรามองว่าหัวใจของธุรกิจงานแสดงสินค้าเนี่ยคือขึ้นอยู่กับว่า organizer ต้องตั้งใจทำให้เต็มที่
ครับ
นะครับเพราะว่าทำแล้วถ้าดีผู้แสดง happy
อืม
เขากลับมาเอง
อืม
มันจะมีปีต่อไป
อา มีซ้ำต่อไปอีก
ถูก
แล้วเราไม่ต้องเหนื่อยด้วย
แต่ถ้าเรา ถูกต้องครับ
ครับ
มันก็เหมือนกับหนังสือพิมพ์
อ่า
ค่ะ
ถูกไหมฮะคือถ้าเรามีลูกค้าประจำโฆษณา
ครับ ครับ
มันเซลล์ก็ไม่ต้องเหนื่อย
เหมือนเหมือนเขาเดินเข้ามาหาเราเองค่ะ
ถ้า ถ้าเขาพึงพอใจเดี๋ยวเขาก็จะซื้อปีต่อไปต่อไปต่อไปเอง
เออ
ใช่ครับ
ดีไม่ดีโทรมาจองล่วงหน้าด้วย
ค่ะ
ถูกต้องครับ
อืม
เออ
นั่นก็คือการที่เราต้องมีคุณธรรมและความจริงใจในการที่จะต้องสร้างโชว์
ครับ อืม
ให้เป็นที่ยอมรับของตลาดให้ได้
ทุ่มเทเต็มที่นี่คือข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
นะครับข้อที่สองคือต้องอาศัยทีมงาน
อืม
เพราะว่าเราทำคนเดียวเองไม่ได้
ครับครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราก็ต้องอาศัยทีมงานในการที่จะไปฉะนั้นหน้าที่ของผมก็คือไปสร้างทีมงาน
ครับ ครับ
ให้เขามีความรู้สึกว่าเขาสนุกกับงาน
ครับ
ค่ะ
นะครับเมื่อเขาสนุกกับงาน
อืม
นะครับเราก็มีหลายโชว์ที่ที่เราทำเนี่ยปัจจุบันเป็นโชว์อันดับหนึ่งของเมืองไทยบ้าง
ครับ
ค่ะ
ของอาเซียนบ้าง
ครับ
ค่ะ
ถึงเวลามาเนี่ยเขาก็จะทำงานง่ายขึ้นเพราะลูกค้าจะเป็นฝ่ายติดต่อเข้ามาหา
อ่า อื ม
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นการสร้างโชว์ใหม่อย่างปีที่แล้วผมเปิดโชว์ใหม่คืองานจักรยาน
ครับ ครับ ครับ
อันนี้จะต้องออกแรงคุย
ค่ะ อา
อ่า
ต้องใช้กำลังภายในเยอะหน่อยค่ะ
นะครับ ต้องคุยเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจให้กับผู้ประกอบการที่จะเชิญชวนเข้ามาออกบูธ
ค่ะ
สร้างความเชื่อมั่นด้วย
ถูกครับ
อืม
ฉะนั้นเราต้องขายความเป็น
ครับ
Kavin Intertrade
ครับ
ค่ะ
เพื่อทำให้เขาเห็นว่าเราไม่ใช่หน้าใหม่ในวงการ
อ่ะเราทำมานาน
อืม
สิบสี่ปีแล้วนะเออ
เราอยู่มาตรงนี้สิบสี่ปีงานแต่ละงานของเราเป็นที่ยอมรับของตลาด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อยู่อันดับหนึ่งของเมืองไทยบ้าง อันดับหนึ่งของอาเซียนบ้าง
ครับ ครับ
อันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เราจะใช้เหล่านี้ไปเป็น reference
อืม ครับเมื่อเดินทางมาถึงนี้
ค่ะและเออใช่
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานี่ก็จัดกิจกรรมกันมาอย่างต่อเนื่องหลายงานแล้วคุณผู้ชม แต่เห็นซ้ายกับขวาของเราเนี่ยนี่คือกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆ
อืม
ครับ
นี้
ค่ะ
สองงานนี้มีความสนใจแล้วก็มีความสำคัญและน่าสนใจยังไงบ้าง เริ่มจากทางด้านนู้นก่อนนะครับ Thailand Retail Food and Hospitality Service สองพันสิบสาม
ครับ ครับ
งานนี้เกี่ยวกับอะไรครับ
งานนี้เป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ของใช้และวัตถุดิบในการทำทำธุรกิจโรงแรม
ค่ะ
อืม
ร้านอาหาร
ครับ
ค่ะ
ภัตตาคาร Fine Dining กาแฟเบเกอรี่ไอศครีม แปลว่าอะไร แปลว่า
ครับ
ในนี้ผู้แสดงเนี่ยนะครับจะเป็นผู้แสดงที่นำเอาสินค้าจากทั่วโลก ที่เกี่ยวเนื่องกับการทำธุรกิจที่เกิดมา
ครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างนะครับเรา
ครับ
walk in เข้าไปโรงแรม
ครับ
อืม
เอาตั้งแต่เริ่มลงทะเบียน
ค่ะ
อืม
ระบบตึ๊ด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  reservation
อาค่ะ
อ๋อ
software
ซอฟต์แวร์ต่างๆด้วย
ซอฟต์แวร์ต่าง ๆด้วยค่ะ
ถูกต้อง เสร็จปั๊บรถเข็นขึ้นห้องอ่ามีรถเข็นมาโชว์
อารถเข็นค่ะ
อ่า
เข้าไปในห้องนอนแขก เปิดประตูเสียบการ์ด
คีย์การ์ดค่ะ
คีอ๋อพวกระบบประตูทั้งหลาย
ถูกต้อง
ทุกอย่างเลย
แหละ
door security system
ครับ ครับ
ค่ะ
เข้าไปเสร็จที่นอน
อ่า
อืม
ของใช้ในห้องน้ำ
ค่ะ
amenity
อ่า
เออ
เอ วี
ครับ
ค่ะ
ผ้าม่าน
เคยได้ยินว่า
ทุกอย่างเลย
ถูก
หมอน
ค่ะ
ใช่ครับ
ผ้าปูที่นอนแล้วก็ปลอกหมอนทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่ามาตรฐานเดียวกันกับที่บ้าน
ค่ะ
ถูก
เพราะนี่มันคือ hospitality นี่คือโรงแรม
โรงแรมใช่
เสร็จปั๊บลงมาห้องอาหาร
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ของใช้ในห้องครัวที่เราไม่เห็น
จานชามช้อนส้อมหรือ
ค่ะ
อ่ะอันนั้นอันนั้นเราเห็น
อุปกรณ์ในครัวหมดเลย อ่า
แต่ว่าที่อยู่ในครัวเนี่ย
อาไอ้ไอ้ที่อยู่ข้างหลังค่ะ
อ่า back office เตาสแตนเลสงานสแตนเลสทั้งหมด
ส แตนเลสทั้งหลายแต่อ่าเออ
ค่ะ
ตู้เย็นตู้แช่ต่างๆนะครับไมโครเวฟ
อ๋อ ครับ
เตาระบบเขาเรียก combi ต่างๆ
ครับ
ค่ะ
เหล่านี้คือพ่อครัวใช้
อืม
อืม
และไอ้ที่เราเห็นอยู่บนโต๊ะคือจานชามช้อนส้อมแก้วมีด
ค่ะ
ครับ
เครื่องทำกาแฟ
ครับ
อ่าระบบเก็บ พี โอ เอสอีก
ครับ อืม
ถูก
เออ
อืมอืม
ไหมครับอ่า
ก็เรียกว่าทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าเลยค่ะ
นี่นี่ก็คืออันนี้อ่าแล้วก็เอาผ้าไปซัก
ค่ะ
อ่า
มีแม่บ้านมาทำความสะอาด cleaning system
ครับ
ค่ะ
housekeeping
นี่คือนี่คือโรงแรม
ค่ะ
อ่า
Resort Service Apartment
ครับ
ส่วนคนที่ทำร้านอาหารมันก็มีครบหมดครับ
อ่า
อุปกรณ์ในการทำอยากจะเปิดร้านกาแฟเบเกอรี่ไอศครีม
ครับครับ
ก็มา sourcing ในงานนี้
มีให้เลือกหมดเลย
ดังนั้นงานนี้
ถูกต้อง
เออ
น่าจะเหมาะเป็นลักษณะของ trade เป็น business to business อย่างที่
ถูกต้องครับ
ค่ะ
บอกไว้งานก็คือ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้แล้ว
ก็อีก สิบ วันเองครับ
ค่ะ
ไบเทคกรุงเทพเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทำธุรกิจร้านอาหารภัตตาคารหรือว่าร้านโรงแรมหรืออาจจะ
ใช่ครับ
โรงแรม
เป็นบูติกโรงแรมขนาด
ค่ะ
ถูกต้องครับ
เล็ก
อืม
คุณต้องมางานนี้
ครับ ใช่ครับ
ถึงจะคุ้มค่า
ห้ามพลาดเลยแต่มี
คือมันครับ
ครับ
อีกงานหนึ่ง
ครับ
อ่า
ฝั่งขวามือของดิฉัน
ครับ
ครับ
ค่ะ อันนี้คืองานอะไรคะ
ตัวนี้เป็นงานแฟรนไชส์ครับ
ค่ะ
Thailand Franchise and Business Opportunity
ใช่ครับ
ครับงานนี้ใครจะได้ประโยชน์
อันนี้เป็นปีที่เก้า
อ๋อทำมาเก้าปีแล้ว
ค่ะ
ปีที่ เก้า ครับว่าปัจจุบันโชว์นี้เป็นโชว์ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
โอ
โอ้
ครับคือคือเวลาเราทำงานเนี่ยเราจะมีการวัดกันว่าแต่ละโชว์เนี่ยนะครับประเทศไหนเป็น
ครับ ครับ
ค่ะ
เบอร์หนึ่ง
อา
อันนี้เราก็จะเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนอยู่
อืม โอ้น่าภูมิใจอะ
อาเซียน
ในปีนี้เนี่ยนะครับหัวใจของมันน่าสนใจก็คืองานนี้เหมาะกับใครก่อนคนมีฝันอยากจะเป็นเถ้าแก่อยาก
ครับ ครับ เอ
อาอยากทำธุรกิจ
จะเป็นเจ้าของธุรกิจ
อ
เองค่ะ
เองอ่านะ
มีเงินละอาจจะมีเงินหรือมีช่องทางในการ
อาแต่ไม่รู้ไม่รู้จะ
อ่า
หาเงิน
ทำอะไร
หรือโอ
ครับ
เออ
เคอย่างคุณเซนอย่างเงี้ยมีตังค์ไม่อยากฝากแบงก์ละ
ค่ะ
อ่า
อา
สามจุดห้า หักด้วยเงินเฟ้อติดล
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไม่เหลือแล้ว
บ ถูกไหมฮะ
ทำธุรกิจเองดี
ครับ
มาทำธุรกิจเองดีกว่าโอกาสได้รับผลตอบแทนการลงทุนสูงถึงประมาณ
กว่า ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ผมมีฝันผมอยากจะมีร้านกาแฟ
เออ
อ่ะ
อา
อ่า
โอเคในงานนี้ก็จะมีแบรนด์ทั้งหมดเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมในปีนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แบรนด์จากสิบ
โอ้โ
โอ้โฮ
ประเทศ
ห
สิบประเทศ
หนึ่งจาก สิบ ประเทศทั่วโลก
ค่ะ
ครับ
ของคนไทยก็อยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับซึ่งงบลงทุนก็ไม่สูงมีตั้งแต่หลักหมื่น
ครับ อ่า
ขึ้นไปถึงหลักล้านสำหรับ
ค่ะ
อ่า
คนที่ต้องการซื้อ Master Franchise
ครับ
อืม
นะครับซึ่งแบรนด์ของคนไทยที่เข้ามาก็จะมีความหลากหลายเช่นแฟรนไชส์พวกอาหาร
ครับ
ค่ะ
กาแฟเบเกอรี่ไอศครีมที่เป็นยอดฮิต
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับพวกธุรกิจบริการ car care สิ่งพิมพ์
ครับ
ค่ะ
พวกการศึกษาพวกความงามสปา
ครับ เออ
นะครับพวกตู้น้ำหยอดเหรียญ
อ๋อ ก็มีเหรอ
โอ้โฮ
มีครับ
มีครบวงจรเลยนะ
โอ้โห
ถูกครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเงินเนี่ยมากน้อยอ่ะไม่สำคัญขึ้นอยู่กับว่ามันจะมีแนวทางการทำธุรกิจอะไรที่น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
งานจัดขึ้นที่
ไบเทคบางนาครับ
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ ยี่สิบห้า วันพฤหัสนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ตั้งแต่สิบโมงครึ่งตอนเช้าถึง
ค่ะ
หนึ่งทุ่มครึ่งทุกวันครับ
เพราะฉะนั้นงานสองงานนี้จัดขึ้นพร้อมกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับ แต่ว่าใช้สถานที่เดียวกันด้วย
ถูก
สถานที่
แต่
ต้องครับ
เดียวกัน
จะว่าอยู่คนละหอนั่นเอง
ค่ะ
เอ่อก็สองฮอนี้เชื่อมถึงกันครับเหมือน
อ๋อ
อา
กับผมยกตัวอย่างไปดูหนังสมัยก่อนเขาเรียกว่าไปดูหนังสองเรื่องควบ
ควบควบสองเรื่อง
ควบสองควบ
อ่า
ควบนะฮะ
ใครอยากจะไปดูธุรกิจแฟรนไชส์ก็เข้าประตูแฟรนไชส์
อ่า
ค่ะ
แต่ข้างในนี่เดิน flow
แต่สามารถเดินทะลุถึงกัน
ครับ
เดิน flow กันได้ใครมาดู
ได้ค่ะ
sourcing สำหรับพวกอุปกรณ์ของใช้ก็เข้างานทราฟ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ข้างในสมมุติว่าเข้ามาแล้วอยากจะเดินไปอีกฟากหนึ่งเผื่อว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจ
อ่า ครับ
ค่ะ
ก็เข้าไปเดินดูเรียกว่าไปทีเดียวได้สองงานไม่เสียเวลา
ครับ
อา
ครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ กับทั้ง สอง งานนะครับ งาน Thailand Retail Food and Hospitality Service นะครับ สองพันสิบสาม ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม ไบเทคบางนา จัดขึ้นที่เดียวกันกับงาน Thailand Franchise and Business Opportunity ทั้ง สอง งานนั้นครับ จัดโดยบริษัท Kavin Intertrade Co.,Ltd บริษัทรับจัดงานในไทยนะครับ ที่เรียกว่ามีคุณภาพ สิบสี่ ปีการันตีอย่างแน่นอน แล้วก็ใครเองเนี่ยที่สนใจไปดูงานแล้ว อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งของงาน สามารถคุยกันได้นะ
เชิญครับ
เพราะเดี๋ยวครั้งต่อไปเขาจะได้มีการส่งข้อมูลมาให้เข้าไปดูนะครับในเว็บไซต์นะครับของ
ค่ะ
Kavin Intertrade ดอท คอม ได้เช่นเดียวกัน วันนี้ขอขอบพระคุณคุณกวินมากเลยครับขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของเศรษฐกิจติดจอแล้วนะคะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ วันนี้เราสองคนพร้อมแขกรับเชิญและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ